เริ่มต้นกันด้วยความบันเทิงจาก Monomax กันก่อนเลยค่ะ เป็นซีรีส์โรแมนติกแฟนตาซีที่จะทำให้เราเนี่ยลุ้นระทึกอยู่ตลอดเวลาค่ะ ไปทำความรู้จักกันเลยค่ะกับซีรีส์เกาหลีเรื่อง While You Were Sleeping ห้วงนิทรานำพารักค่ะ While You Were Sleeping ห้วงนิทรานำพารัก เล่าเรื่องราวของนำฮงจู นักข่าวสาวผู้ที่มักจะฝันเห็นเรื่องราวในอนาคต และมันก็เกิดขึ้นจริงเสมอ จนกระทั่งเธอได้พบกับจองแจชานค่ะอัยการหนุ่มที่ย้ายมาอยู่ข้างบ้านเธอนำฮงจูได้ฝันถึงเหตุการณ์ประสบอุบัติเหตุที่อาจจะพรากชีวิตของจองแจชานทำให้เธอต้องหาทางหยุดเรื่องร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะซีรีส์เรื่องนี้เขียนบทโดยพัคฮเยรยอน เพราะฉะนั้นเรื่องความสนุกเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ สามารถรับชมกันได้นะคะที่ Monomax Original Content ค่ะ เจ้าเดียวในไทยนะคะ เต็มอิ่มทุกอารมณ์เลย ทั้งหนังและซีรีส์มีพากย์ไทยครบทุกเรื่องนะคะ ด้วยค่าบริการสุดพิเศษเพียง สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนค่ะสำหรับใครที่รักความบันเทิงรีบสมัครกันเข้ามาได้เลยนะคะ